Ploy and Pete Story ค่ะ
สวัสดีครับ เราอยู่กันที่วัด
วัด Phrai Phatthana ค่ะ อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ
วัดภูสิงห์นะ ที่อำเภอภูสิงห์นะ
ใช่
อันนี้เป็นวัดของหลวงปู่สวงนะ
ใช่ Wat Luang Phu Suang พระเกจิอาจารย์ชื่อดังเลยนะคะ
เทวดาเดินดินนะครับ
เทวดาเดินดินแห่งเขาพญากุเรน ซึ่งเป็นเมืองร้างที่ประเทศกัมพูชาค่ะ เขาพญากุเรน
อ่า เดี๋ยวเราไปดูนะครับ วันนี้วันสงกรานต์นะ ก็เลยมีคนมาทำบุญที่วัดเยอะมาก
ญาติโยมมาทำบุญเยอะมาก
เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่อุโบสถนะ สีออก สีแดงๆนะ อ๋อ นี่เป็นว่าวจุฬา
ฝากถึงหลวงปู่สวง
เนี่ยรูปหลวงปู่สวง ใครจะมาตีระฆังบ้าง
เพราะว่าใครที่มาขอพรแล้วได้เรามาแก้บนก็จะแก้บนด้วยว่าวค่ะ กับไก่หลวงปู่ชอบไก่
ว่าวกับไก่เหรอ
ใช่
โน่นว่าวจุฬาเต็มเลยอ่ะ อ่ะใครตีระฆังนี่
ของของ
ตีฆ้อง โห แรง นี่
น่าจะยัง
อ่า เดี๋ยวเรา รดน้ำหลวงปู่แล้วนะ
เรามาส่งน้ำพระ
ส่งน้ำพระ
สงกรานต์
นี่หลวงปู่ หลวงปู่ยิ้ม
ไหว้หลวงปู่
ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทิน
สาธุ
เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
นาทิเมสังปะลัง
สาธุ ขอให้ลูกหลานร่มเย็นเป็นสุขนะ
ญา อัญญา
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่อุโบสถนะครับ ไปดูร่างหลวงปู่ครับ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ
ไม่ให้เข้าเหรอ
เข้าได้ เข้าทางไหน
เอาดอกไม้ไปไหว้หลวงปู่ไหม หันละร้อยเก้าสิบเก้า ลูกก่อนแล้วก็หย่อน หย่อนถึงไหมลูก
จอดไม่ถึงอ่ะพี่
แม่ชีบอกว่าหย่อนไม่ถึงน้อง
Ploy
Ploy ถึงไหมน้อง Ploy ไม่ถึงแต่แม่หย่อนให้มั้ย อ๋อถึงค่ะ
อ๋อพี่ Ploy ถึงแล้ว
คนนี้ถึง อาสาธุด้วยสาธุ เอาถาดไหนติดอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาถาดไหน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะชีบอกไม่เป็นไรเอาใครจะถือช่วยกันถือสองพี่น้องช่วยกันถือแล้ว อ่ะ
ไปไปไป
ระวังสะดุดบันไดนะ พี่คะถ่ายรูปได้ไหมคะ
อืม
ตรงแม่ชี
นี่
ลูกสาวอยากบวช ไม่รู้จะพาไป
นะครับสังขารหลวงปู่นะครับไม่เน่าไม่เปื่อยนะ เรามาไหว้
ปีหน้าเดี๋ยวมาแล้วก็วันที่หนึ่งเมษายน
เรามาไหว้พระ ไป เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในนะครับไป
ตัวเท่านี้ยังบวชชีเลยนะตั้งสองสามคน
โกนผมโกนผมด้วยเหรอคะ
แม่ชี
ถ้าไม่โกนได้ใช่ไหมคะแม่ชีโกนก็ได้ไม่โกน
เยอะ
เดี๋ยวเราไปลอดสังขารหลวงปู่นะ เดินไปเลยครับเดินไปเลยครับ เดินไปเลยครับเนี่ยตามลูกศรเลย หาพนมมือด้วยสาธุ เนี่ยนะรูปหลวงปู่นะ สาธุนะครับ โน่นแม่ป๋อนะ พนมมือด้วยครับ สาธุสาธุ สาธุนี่นะครับ ร่างหลวงปู่นะครับ เด็กๆรอดไปแล้ว สาธุ สาธุ ไก่คร
ไม่ไปหนูไม่ไป
ั บ
หนูไม่ไป
ไก่ถวายหลวงปู่ ไก่ไก่ นี่ เราไหว้หลวงปู่สวงเสร็จแล้วนะเราเดินวนนะลอดใต้ ศพ เขาเรียกอะไรนะร่างของหลวงปู่สวงนะสามรอบ
ที่นี่เขามีบวชภาคฤดูร้อนด้วยนะคะ เด็กตัวเล็กๆเท่าน้องพีน้อง Ploy มาบวชเต็มเลยค่ะ ปีนี้เริ่มบวชวันที่ห้าเมษาถึงสิบห้าเมษาค่ะ
อ่าป้า นี่นะครับ อุโบสถนะครับเก็บร่างของหลวงปู่นะ โหตรงนี้กุฏินะไม้ไม้ล้วนๆเลย ไม้ใหญ่มากนะครับไม้ใหญ่มากทำจากไม้ โอ้ยสวยสวยสวยครับ เด็กไปโน่นละ เนี่ยนะที่ในนิทานอ่ะ Ploy ชอบฟังอ่ะ ที่จะมีเกวียนอยู่เนี่ย สมัยนี้ไม่มีละเนี่ยเกวียนนะครับ เนี่ยเด็กๆเคยเห็นเกวียนไหม เนี่ยเขาจะเอาวัวกับควายมาเทียมเกวียนนะให้ลากตรงเนี้ย โอ้โหเนี่ยไก่ยักษ์ เนี่ยก็เกวียนอีก ตรงนี้เกวียนนะครับเกวียน เดี๋ยวเราจะไปดูไก่ยักษ์กัน ไก่ยักษ์ไก่ใหญ่ ใหญ่มาก
ก็มาแล้วนะคะบนรถ
ไว้อ๋อละภาพบนรถ หลวงปู่มรณภาพบนรถนะครับรถท่านอยู่ตรงโน้น เขาบอกว่าอยู่ตรงโน้น
มากเดี๋ยวรถ
ขึ้นมาด้านบนนะครับ
เย็นมากเลยอ่ะ
เออ
ขึ้นมาข้างบนเย็นเย็น
ไม้แผ่นใหญ่มากเนี่ยสังเกตนะไม้แผ่นใหญ่มาก
เอาระวัง คิดระวังเหยียบ
แผ่นเดียว
กับระเบิด
เอาไหว้พระเร็วลุก ไม้แผ่นใหญ่อ่ะ Ploy ดูเสานะครับเป็นไม้ ต้นใหญ่มากเลยนะครับ
หอนั่งอุตส่าห์มารถ
<laughs> นี่นะครับเป็นหินนะครับ หินตั้งเรียงรายนะครับเหมือนต่างประเทศนะครับ โหนี่อุปกรณ์จับปลาขนาดยักษ์นะ ใหญ่มาก ตรงนี้น่าจะเป็นต้นตะเคียน ต้นตะเคียนทองใหญ่มากนะครับ ระฆังชัยใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ตรงนี้เขาก็จะทำบุญนะไถ่โค นะครับ ให้หญ้าวัวกินนะครับ ตรงนี้แม่ชีเขาบอกว่าเป็นรถของหลวงปู่หลวงหลวงปู่สวงนะครับตอนที่ท่าน อาพาธนะครับแล้วก็นั่ง ไปโรงพยาบาลนะครับและท่านก็มรณภาพบนรถนะครับ เนี่ยพีคเขาอยากเห็นนะครับ เนี่ยสภาพรถด้านในนะครับ เนี่ยเอสปรับเบาะ มีพวงมาลัยด้วย เด็กๆมาดูนะครับที่หลวงปู่สวง
ท่านนั่งตรงไหนอ่ะ
อาพาธเนี่ย นั่งด้านข้าง
หลวงปู่สวงสละสังขารตอนปีสองห้าสี่สามนะคะ
ก็คืออะไรเหรอ
เสียชีวิตลูก เห็นปะเห็นปะ เนี่ยเบาะ
ต
นี่ก็เป็นอุโบสถอีกหลังหนึ่งนะครับ
ั้งจิตอธิษฐาน กล่าวคำถวายทานเพื่อการทำบุญตักบาตร
นี่หลวงปู่สวง
ครับทุกท่านทุกคน ที่อยู่ด้านนอก
เรา นั่งรถคันนี้กลับนะครับ นี่รถรับส่ง เหนื่อยจากไปเดินที่วัดมาแล้วก็มากินขนมจีนนะ
อร่อยมากค่ะ
มีข้าวเม่าด้วย
เป็นไก่บ้านใช้ไก่บ้านทำขนมจีนได้ข้าวเม่ามาด้วยถุงละห้าสิบบาทถุงใหญ่ร้อยหนึ่ง
มีข้าวเม่าข้าวเม่า ของพี่ Ploy บะหมี่แห้งของพ่อหมดไปแล้วของพีคก็บะหมี่แห้ง เนี่ยรถที่เรานั่งมาเมื่อกี้กันนะเขามีรถรับส่งนะข้างใน